ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่channel natcha86 tarot พบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อใน topic ที่ว่า เขาเสียใจและเสียดายเราไหม เขาเสียใจและเสียดายคุณไหมที่เขาห่างหายหรือไปจากคุณหรือความสัมพันธ์นี้ มันมีการเลิกลาการเงียบการจากกันไป เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับเราแล้วตอนนี้ และเขารู้สึกเสียดายหรือเสียใจไหมที่ เขาแบบไปจากเรานะคะ โอเค อันนี้ตามหัวข้อนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ อาการจบลงหรือการที่มันไม่ได้ไปปฏิสัมพันธ์เนาะในทางความสัมพันธ์แล้วเนาะโอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ขอดูเรื่องราวของเขาแล้วขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เลือกจาก ลูกแก้วหรือพลังของหินพลังของไพ่นะคะ ที่คุณชอบหรือสีที่คุณถูกใจ กองที่1สีเขียวกองที่2สีชมพูกองที่3สีฟ้า หรือไพ่กองชุดไพ่ก็ได้นะคะ เอาที่คุณ ถูกใจนะและสะดุดตามากที่สุดนะคะลืมตาขึ้นมา ขอบคุณการกดไลค์การกดติดตามคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักคอมเมนต์กำลังใจที่มีให้กันเสมอมา และพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ขอ การกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเราจะได้ไม่พลาดข่าวสารและจะได้อยู่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ และแม่หมอจะได้เป็นกำลังใจให้กับคุณในเช่นเดียวกันเนาะโอเคเลือกได้แล้วไปกันเลยค่ะ โอเค ไม่ขอเปิด energy ของคุณนะ วันนี้ขอเปิด energy ฝั่งเขาหมดเลยนะคะ เพราะเราจะถามถึงเขาหมดเลยนะคะ โอเค ขอดูค่ะว่า ในเวลาขณะนี้ในพลังงานของความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณ พลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขาเป็นอย่างไร10 ใบ5 คทา King of Swords Five of Wands Wheel of Fortune 5 คทา5 ดาบ ความรู้สึกของเขาที่ มีต่อคุณในวันนี้นะ เขาเองก็รู้สึกเหนื่อย กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา กับคำพูด ของคุณ การกระทำของคุณกับคำพูดที่มันสวนทางกันกับความเป็นจริง เขารู้สึกว่าคุณพูดอีกอย่างแต่ทำอีกอย่าง เขาก็คิดถึงวันเวลาที่ตอนที่คุณกับเขาอ่ะมันมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำพูด มันเหมือนการคุยกันหรือเรื่องราวที่มันจบจากกันไปมันไม่เคลียร์ มันไม่เห็นมันไม่ได้ชี้ชัดหรือการเลิกลาของคุณหรือการจบของคุณมันไม่เคลียร์ เหมือนคำพูดหรือการทิ้งท้ายคำพูดบางอย่างมันรู้สึกว่ามันยังติดค้างในใจของเขา หรือคำพูดที่คุณออกมาหรือคำพูดของคุณที่คุณพูดออกมาให้กับเขาวันนั้นน่ะเขารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับความจริงที่เป็นอยู่ อย่างเช่น คุณพูดว่าคุณไม่รักเขา แต่จริงๆแล้วคุณรักเขา หรือคุณพูดบอกว่าคุณรักเขา หรือการกระทำของคุณไม่ได้แสดงออกว่าคุณรักเขา อะไรประมาณนี้คือมัน คำพูดกับการกระทำกับสิ่งที่เป็นอยู่กับหรือความจริงที่เห็นน่ะมันสวนทางกัน เขายังวนเวียนหรือคิดในเรื่องราวเก่าๆหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ เหมือนเขาอยากจะย้อนกลับมาแก้ไขหรือย้อนกลับมาแบบว่าอยากจะกลับมาคุยหรือเคลียร์ กับเรื่องราวที่วันนั้นที่มันไม่เข้าใจกันนะคะ อันนี้คือความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณหรือคิดกับคุณนะคะในวันนี้ โอเค ขอดูเขาต่อค่ะแล้วเขาเป็นอย่างไรอีก เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขายังมีความรู้สึกอะไรกับเราอยู่ไหมเขายังคิดถึงเขายังรักเราอยู่ไหมคะ เขาเสียใจกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นเหมือนคุณทำให้เขามันมีเรื่องที่คุณทำให้เขาเจ็บใจอะแล้วก็เสียใจอะ เหมือนคุณทำอะไรเหมือนคุณมีใครในความสัมพันธ์ไหม หรือคุณซ่อนความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วเหมือนคุณไม่ได้มีเขาเพียงคนเดียวหรือเปล่าหรือคุณมีคนของคุณอยู่แล้วแล้วคุณมาคบกับเขาไหม นะคะเขารู้สึกเนี่ยคือความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเหมือนคุณแบบ คุณปิดบังตรงเนี้ยแต่ถ้าไม่มีเรื่องเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็อยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์และอยากจะไปต่อกับคุณนะ แต่เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่ตัดสินใจที่ยุติความสัมพันธ์หรือทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันคือสิ่งที่ใช่แล้วเรื่องระหว่างคุณกับเขา แต่จริงๆเนี่ยเขาก็รักและก็คิดถึงคุณเป็นเหมือนคนที่ถูกใจเขาอ่ะ แต่เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่มันถูกต้องมากกว่าถึงจะถูกใจแค่ไหนก็ตาม อีกค่ะ เหมือนเขาได้ตัดสินใจแล้วก็แน่วแน่ในการตัดสินใจของเขาแล้วนะคะ เขาได้คิดดีแล้วกับความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นหรือเรื่องที่คุณพูดมามันพูดไม่หมดพูดไม่เคลียร์ แต่จริงๆนะเขาก็เสียดายในตาม topic นี้เลยนะเขาเสียดายคุณแหละ เขาก็ยังรักแล้วก็เสียดายคุณอยู่ เรื่องราวอาจจะเป็น vice versa ก็ได้ในความสัมพันธ์นี้มันมีความลับหรือมีใครอีกคนนึงแน่นอนไม่ใช่เป็นความรักที่มีแค่คุณสองคน ทีนี้มันเป็นบริบทแบบนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็เลยต้องเลือกทำในสิ่งที่มันชัดเจนและสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อจะไปต่อกับชีวิตได้อะค่ะในความสัมพันธ์ ถามว่าเขาเสียดายไหมเขาเสียดายคุณนะเหมือนคุณเองก็มีดีอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณเป็นคนที่ถูกใจถูกชะตาเขามากๆแต่ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาเองเขาอะเหมือนคุณอาจจะมีใคร หรือเขาอาจจะมีใครแล้วมันเกิด เป็นเรื่องเป็นปัญหาเนี่ยทำให้อกหัก broken heart หรือเป็นเรื่องที่แบบมีปัญหากันก็เลยต้องตัดสินใจที่ก้าวออกไปในความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แต่จริงๆแล้วนะถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นก่อนหรือไม่รับรู้ไม่ได้เห็นก่อนว่า มันมีความลับซ่อนอยู่ของการที่เป็นความรักที่เป็นความลับของอีกคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ในความสัมพันธ์อ่ะเป็นเหมือนรักสามเศร้าอ่ะ เขาเองอยากจะไปต่อกับคุณนะจริงๆแล้ว เขามองว่าคุณคือคนที่แบบว่าเหมาะสมอ่ะแล้วคุณก็มีอะไรที่เข้ากับเขาหลายๆอย่าง คุณเป็นคนเก่งคนแกร่งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่สำคัญคือเหมือนเคมีมันได้กันอะ ความถูกใจความชอบอะไรหลายๆอย่างมันได้กัน รสนิยม ไม่ทั้งเรื่องของ18บวกในเรื่องของความต้องการในเรื่อง การกินการอยู่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถูกใจเขาแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาได้ตัดสินใจแล้ว ที่แบบว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดแล้ว เขาก็เลยต้องทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ถามว่าเขาเสียดายคุณไหมเขาเสียดายนะ ถ้าไม่มีเรื่องนี้ที่เปิดเผยก่อนอ่ะ เขาเองก็แบบว่าอยากจะไปต่อกับคุณและอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ขอดูต่อว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป จริงๆเขาก็อยากมีคุณแหละ แต่เขารู้ว่ามันก็เริ่มต้นแล้วไปอะไรได้ยากสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องปรับตัวแล้วก็เข้าใจและเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องเหมือนเวลาสถานการณ์ถูกส่งมา แล้วเขาเองต้องตัดสินใจอ่ะ แต่ถ้าในอนาคตอ่ะ ถ้าคุณอยากจะมีเขาอยู่อ่ะ ถ้าคุณแบบว่าเหมือน ปรับตัวแล้วเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเหมือนการเป็นการแบบ ไม่ได้แสดงตัวตนว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจะเป็นการผูกมัดหรือมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนคล้ายๆว่าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะไปต่อนะ อันนี้มันเป็นเรื่องราวของอนาคตนะที่แม่หมอเห็นนะคะ เนี่ยการจบการเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเวอร์ เหมือนเขาเองอยากเขาจริงๆในใจเขามีความหวังเล็กๆแหละว่า อยากได้คุณย้อนกลับมาหรืออยากย้อนกลับมาหาคุณ เพราะว่าเขารักคุณและเขาก็เสียดายคุณมาก แต่บางทีอีโก้เขาก็สูงเหลือเกิน แต่ถ้าเราง้อเขาอ่ะ เหมือนเราเป็นคนง้อเขาอ่ะเขาเองเขาน่ะจะกลับมาหาคุณแบบอยากคุยกับคุณนะแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นความลับเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็น something ที่อยู่ในความลับไม่สามารถเปิดเผยได้อยู่ดี แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆแบบเต็มรูปแบบเหมือนคุณกับเขารู้กันสองคนมีความสุขด้วยกันแค่สองคน แล้วต้องปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้ใครได้รับรู้จริงๆอ่ะพยายามหักห้ามใจและทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าเหมือนคุณเป็นคนที่ง้อหรือกลับไปอ่ะด้วยพลังที่เขาเองก็มีใจแล้วก็ยังชอบคุณอยู่ไม่น้อยอ่ะเขาก็เสียดายคุณอยู่อ่ะ ก็อยากจะไปได้อะค่ะเหมือนเขาก็จะกลับมา อ่ะแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้คุณทำอย่างนี้ไหมขอดูซิ จริงๆแล้วเขาไม่อยากให้คุณทำนะเห็นไหม ไพ่ The Magician คือการพัฒนาการเริ่มต้นใหม่การมองสิ่งใหม่The Judgment คือ การปลดปล่อยคุณจริงๆคุณกับเขาจบแล้วปลดปล่อยกันออกมาแล้วคุณควรจะปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยเขาปลดปล่อยเราเพื่อเจอกับชีวิตใหม่ คุณเป็นคนที่ดี เนี่ยให้คุณเริ่มต้นใหม่จะดีกว่าถึงแม้ว่า คุณย้อนกลับไปอ่ะคุณวนกลับไปเพื่อขอเหมือนอยากจะได้เขาคืนอ่ะเหมือนคุยเขาก็กลับมา เขาก็กลับมาเขาแต่ว่าก็มันก็ไม่มีสถานะอะค่ะ ก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลับลับไปอีกอ่ะเป็นความลับที่จำยอมที่อยู่กัน โดยความจำยอมอ่ะที่จะยอมอยู่ในความสัมพันธ์แบบลับๆอ่ะ แต่มันถามว่ามันดีต่ออนาคตคุณไหมแม่หมอพยายามเปิดให้ว่ามันไม่ดีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะสถานการณ์ถูกส่งมาที่คุณทุกอย่างมันเกิดขึ้นในบริบทแบบนี้ คือจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเขาอยากให้คุณพัฒนาตัวเองแล้วมองไปสู่เป้าหมายคุณเป็นคนดีคุณมีความเพียบพร้อมไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นการงานเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือมองหาคนใหม่คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีหรือมีความรักที่บริสุทธิ์ สิ่งนั้นน่ะจักรวาลพยายามที่จะผลักคนคนนี้ออกไปเพื่อให้คุณเจอคนที่ใช่หรือ ได้กลับไปหาคนของคุณหรือคนที่เขาแบบว่ามีใจรักคุณจริงๆอ่ะ นะคะนั่นแหละคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากให้คุณ ทำอย่างนั้นมากกว่า การที่แบบว่าเหมือนจะไปง้อเขาไป ขอโอกาสหรือแบบไปกลับไปคุยอ่ะเขากลับมาคุยแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลับมันมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเดินจากกันไปอยู่ดีอ่ะ พอถึงเวลาแต่เหมือนเวลาจริงๆมันมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันเป็นถึงเวลาที่ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้แบบเลิกลาหรือตัดขาดหรือจากกันไป หรือแบบห่างหายกันไปเงียบกันไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่เขาทำให้คุณได้รู้แล้วว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องมาโฟกัสที่ตัวคุณเองแล้วก็โฟกัสกับคนที่เขารักคุณจริงๆแต่ถ้าคุณยังไม่มีในเวลาขณะนี้คุณจะได้มีเร็วๆนี้นะคะขอให้คุณเปิดใจเปิด energy ของคุณรับกับพลังงานสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้เจอกับคนนั้นแน่นอน นะจ๊ะ นี่ค่ะ โอเคขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอเลยนะคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของคุณว่าเป็นอย่างไรตรงไหมยังไงนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า ต่อไปขอดู ค่ะว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ10 ใบ โอ้โห Eight of Cups Queen of Wands คุณกับเขามีการจบ และเลิกลากันไปจบกันหลายครั้งกลับมาหลายครั้ง วันนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมาก ความคิดถึงของเขาล่ะ 1ทั้งรัก 2ทั้งมีความต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย ความรู้สึกแบบว่าเหมือนโหยหามีความต้องการคิดถึงถวิลหา มีความชื่นชมมีความหลงไหลแอบส่องแอบมอง มีความรู้สึกคิดถึงย้อนวันเวลาที่เคยจีบกันใหม่ๆที่เคยรู้จักกันใหม่ๆวันที่มีความรักให้กัน เขาอยากจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกับคุณ เหมือนช่วงนี้คุณเหมือนฮอตน่ะ แล้วเป็นเหมือนถูกใจแล้วก็ถูกเสน่ห์กับเขามากแล้วก็ดึงดูดเขามากๆทั้งๆที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็รู้สึกแบบว่าทั้งรักทั้งคิดถึงและโหยหาความสัมพันธ์ทางกายด้วย นึกถึงคิดถึงอะฟีลลิ่งได้อะไรประมาณนี้ค่ะว้าวว้าว <laughs> โอเค แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกวันนี้ แต่เขาก็นิ่งนะ เหมือนเขากำลังดูอยู่ เขาอยากติดต่อเขาอยากคุย แต่เขากลัวเสียฟอร์ม เขากลัวเสียฟอร์ม The World เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากติดต่อคุณ แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะไม่เสียฟอร์มในการที่จะติดต่อคุณครั้งนี้ หรือการกลับมาคุยกับคุณครั้งนี้ แล้วเขาเสียดายเราไหม เขารู้สึกยังไงกับเราอีก เขาคิดยังไงเป็นยังไงอีก 5 ใบ Eight of Cups 3 คทา 2 อุ้ย เขาเสียดายมาก เขาเสียดายมาก เขามองว่าเหมือนคุณน่ะมีอะไรที่ดีขึ้น ชีวิตครอบครัวการงานการเงินดีขึ้น กำลังได้เริ่มต้นอะไรกับชีวิตใหม่ๆ เขาเสียใจเขาเสียดายที่เขาตัดสินใจผิดพลาด และเขาไม่เลือกคุณในวันนั้น แต่วันนี้เขาเพิ่งเห็นว่า เขาได้แบบสูญเสียสิ่งที่มันที่ดีไปจากเขา คุณเป็นคนเก่งหาเงินเก่งมีเสน่ห์ มีความสามารถ เป็นคนที่แบบว่า มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่แบบว่า ปรับเปลี่ยน แล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายทำอะไรจะบรรลุเป้าหมาย คุณเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในชีวิต แล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำไม่ได้มีแต่พูด แล้วคุณก็ทำได้ แล้ววันนี้มันเหมือนคุณโดดเด่นในวงสังคมหรือโดดเด่น ในที่เป็นอยู่ เขารู้สึกว่าเขาเสียดาย และเขาตัดสินใจผิดที่เขาไม่เลือกคุณ วันนี้เขาอยากย้อนกลับมาหาคุณมากๆนะคะ เขาอยากย้อนกลับมานะ แล้วเขาอะยังไงกับเราอีก เขาคิดยังไงกับเราอีก ขอดูซิ โอ้เขาอยากกลับมาเป็นแฟน หรือบางคนอะอยากกลับมาเป็นสามีเป็นภรรยา หรือเคยเป็นครอบครัวหรือเป็นคนเคยแต่งงานอยู่กินกันมาก่อน บางคนก็เป็นเลเวลของการคือคบกันมายาวนานนะคะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวแน่นอนของคุณกับเขาอ่ะเขาอยากกลับมานะเขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งเอาดูดิKing of Wands กับ Queen of Wands ตำแหน่งเดียวกันน่ะ เหมือนคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วคุณมีฐานะที่มั่นคงหรืองานคุณมันหรือชีวิตคุณมันโอเคอ่ะ เหมือนแต่พวกคุณเคยจบเคยเลิกกันไปแล้วเขาอยากขอการแบบว่าอยากขอโอกาสและอยากขอการแบบว่าให้โอกาสหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแบบบางอย่างแบบ ถ้าเขานิ่งถ้าเขาเงียบเขากำลังคิดนะคะว่าจะทำอะไรแบบว่าให้ถ้าเขาจะติดต่อคุณเนี่ยเขาจะติดต่อแบบฉับพลันหรือจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบคุณแบบคืองงอะไม่คิดว่าเขาจะติดต่อกลับมาหรือไม่คิดว่าเขาแบบจะทำอะไรเพื่อคุณอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงอีกขอดูอีกค่ะเนี่ย โอ้ สถานการณ์เขาเครียดแล้วก็ตึงเครียดนะจริงๆแล้วอ่ะ โอเคแม่หมอรู้ละ จริงๆเขามีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหาเรื่องชีวิต แล้วเขารู้ว่าชีวิตคุณดีขึ้น ชีวิตคุณมีความมั่นคง ในระหว่างที่เขาเครียดแล้วก็เจอปัญหา เขาอยากได้คุณคืนแล้วก็อยากได้คุณแบบว่ามาเป็นกำลังใจให้เขาทำให้เขามีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ชีวิตแล้วก็พัฒนาตัวเอง เหมือนน่ะเขาอยากขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ มันพลังงานมันเกิดขึ้นหลายอย่างรัก คุณมีความสามารถคุณมีความเก่งอยากเริ่มต้นโหยหาเสน่ห์ในตัวคุณทุกอย่าง ที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง เขาเสียดายคุณมากๆที่เขาไม่เลือกคุณวันนั้น แล้ววันนี้เขาเห็นแล้วว่าคนที่แบบว่า เก่งและเพียบพร้อมและอยู่เคียงข้างแล้วช่วยเขาได้คือคุณ นะคะเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากกลับมาเขาอยากวนเวียน ถ้าเราให้โอกาสเขาล่ะมันจะเป็นอย่างไร การเริ่มต้นใหม่ แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจน ก็มีพลังงานความเป็นคู่ แต่ทุกอย่างก็เหมือนเริ่มต้นแล้วต้องใช้เวลาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการเริ่มต้นนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าการจากไปบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้รู้กันทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะเคยรู้จักกันมานาน แต่คนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อชีวิตของตัวเองเพื่อให้อนาคตตัวเองโอ้การกลับมาของเขามันก็ไม่โปร่งใสถ้าเราให้โอกาสเขาอะ สุดท้ายมันจะเป็นบ่วงกรรมเป็นบ่วงที่คุณตัดกันไม่ขาด ถึงแม้พลังงานความเป็นเนื้อคู่มันเป็นทั้งคู่คู่รักคู่กรรม ถ้าดึงกันกลับมาอีกอ่ะมันจะยาวเลยทีเนี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็มีปัญหากันนะเหมือนพวกคุณเป็นเหมือนจริงๆเหมือนจะรักกันเหมือนจะดีเหมือนจะปรับเหมือนปรับตัวเข้าหากันดีตั้งแต่ช่วงแรกๆพอเหมือนเริ่มรักกันเริ่มดีกันก็ทะเลาะกันอีกเหมือนคุณเป็นพลังงานแบบนี้ โอเคเรา move on ดีกว่าไหมขอดูสิคะ โอ้ไพ่บอกให้ move on <laughs> โอ้คุณเจ็บมาหลายรอบแล้วอะเขาดีตั้งแต่เริ่มแรกเท่านั้นสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม เหมือนจะทำอะไรเพื่อคุณรักคุณแต่พอคุณให้โอกาสปุ๊บสุดท้ายทำอะไรลับหลังหักหลังคุณเหมือนเดิมแล้วคุณก็พยายาม take action อยู่ฝ่ายเดียวเหมือนเดิม ตอนแรกกลับเข้ามาเหมือนทำมาเหมือนจะดีเหมือนจะโอเคแต่สุดท้ายแล้วทำอะไรเหมือนเดิมคุณเจ็บเปล่าๆ โอเคปล่อยเขาไปดีกว่าค่ะมองถึงอนาคตของคุณอนาคตของคุณกำลังสดใสนะเนี่ยการสื่อสารใหม่ อะไรสิ่งที่เขาเคยเป็นยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้น ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะความลับสิ่งที่เขาเป็นเขาเคยเป็นยังไงมีความลับยังไงเขาเป็นอย่างนั้นเหมือนกันกลับมาคุณเป็นคนดีมากคุณเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือเขาได้ทุกอย่างเหมือนเขากลับมาเพราะเขาไม่มีเงินหมุนเงินมีปัญหา แล้วก็มาพูดเหมือนว่ารักเหมือนเป็นพูดเหมือนว่ามีความจริงใจมีความบริสุทธิ์ให้เพราะคุณดีมากกับเขา ไม่บอกว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าค่ะโอเคเหมือนสองเขาก็พอเนาะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงเขาเสียดายไหมโอ้โหเสียดายมากๆเลยแหละค่ะ โอเควันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า ชอบกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักคอมเมนต์บอกเรื่องราวของคุณนะคะแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้านะ มาดูกันว่าพลังงานของเขาความสัมพันธ์เป็นอย่างไร โอ้อีโก้สูง คิดถึงเป็นคนรักเก่า แต่ลำบากใจเหนื่อยใจ คุณเองก็เขามองว่าคุณอ่ะก็ดูเป็นมีคนมีอีโก้เขาก็มีอีโก้ต่างคนก็ต่างไม่ลดราวาศอกให้กันและกันแต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณกับเขาน่ะมีอะไรที่คล้ายๆกันอ่ะคุณหยิ่งเขาก็หยิ่งคุณน้อมเขาก็น้อมแต่ในครั้งเนี้ยต่างคนต่างแบบว่าหนักมาพอสมควรแล้วฉันก็ไม่ลดอ่ะ ตัวคุณเองก็ไม่ลดลาวาศอกให้เขาเขาเองก็ไม่ลดลาวาศอกให้คุณอ่ะ แล้วเขาคิดยังไงกับเราอันเนี้ย โอ้โหเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงเรื่องอะไรอ่ะคิดถึงเรื่องของ18บวกอ่ะความสัมพันธ์ทางกาย เหมือนมันเกิดขึ้นแบบ shortcut แบบว่าเกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวเกิดขึ้นในเวลาที่อยู่คนเดียวหรือเจอกับปัญหา แต่ในตรงนั้นน่ะเขาก็มีความรู้สึกผูกพันและก็รักคุณอยู่ด้วยแหละมันก็ไม่ใช่แค่บอกว่าความต้องการอย่างเดียว เพราะว่าคุณเองก็เหมือนจะเข้าใจหรือรู้อะไรกันเยอะในเรื่องราวของคุณกับเขาแต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้แรงและเขาได้ตัดสินใจเรื่องระหว่างคุณกับเขาไปแล้ว เหมือนเขาแบบว่ายอมหักไม่ยอมงอเจ็บ เจ็บก็คือเจ็บแต่ก็จะอดทนอะไม่ยอมอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาเสียดายเราไหมอะ เหมือนเขาคิดว่าฉันมีดีกว่าเธอนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็เสียดายแหละ แต่ก็ทำเป็นว่าเหมือนฉันเก่งฉันแกร่งกว่าฉันไม่เสียดายหรอก คุณว่าคุณมีฉันก็มีมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นคนชอบเอาชนะนะคนเนี้ย จริงๆอ่ะเสียดายคุณมากๆอ่ะอ่ะ แล้วคุณทำอะไรให้เขาเสียดายดูสิ เหมือนคุณพัฒนาตัวเองเก็บเงินทำตัวเองสวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีตัวเองผิวพรรณร่างกายเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การแต่งตัว ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีขึ้นความสำเร็จการงานก็ดีขึ้น เหมือนคุณพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เนี่ยแล้วก็คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวเขาก็เลยรู้สึกเหมือนแอบหมั่นไส้คุณเล็กๆ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แปลกเอ๊ะ เขามองว่าทำไมคุณมีความสุข happy จังมีความสำเร็จจังกำลังเรียนรู้กำลังพัฒนาเหมือนกำลังจะมีความสำเร็จในอนาคต แล้วเหมือนคุณดูสวยขึ้นดูหุ่นดีขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้นถ้าเป็นผู้ชายก็ไปเทียบกันเอาเองนะคะ แล้วก็เหมือนกำลังมีได้รับความไว้วางใจมีหน้าที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้นครอบครัวดูมีความสุขเหมือนคุณอยู่ได้โดยแบบว่าครอบครัวคนรอบข้างดูสุข happy และมีความสุขไปกับคุณ แต่ที่แน่เขาดูว่ารูปร่างคุณเปลี่ยนไป ทั้งรูปร่างทั้งการงานเนาะว่าคุณแบบว่าดูแบบเป็น มีความมีพลัง energy ที่ดีอ่ะเขารู้สึกแบบว่า เหมือนแอบอิจฉาเหมือนรู้สึกหมั่นไส้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะขอดูต่อแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราต่อวันนี้ เนี่ยแต่เขาก็ทำตัวเป็นแบบว่าฉันไม่ได้สนใจหรอกฉันไม่ได้แคร์อะไรเงี้ยฉันทำได้ดีมากกว่า แล้วเขาก็พยายามหันหลังให้กับคุณแล้วก็พยายามทำตัวให้เหนือกว่าคุณ และพยายามแบบว่า ฉันจะมีรถจะมีบ้านหรือมีอะไรที่มากกว่าคุณให้ได้แต่จริงๆเขาเศร้านะ เขาไม่สู้คุณอ่ะ แต่เขาก็พยายาม แล้วเขาคิดถึงเราไหมอ่ะ โอ้คนคนนี้เป็นอยากเอาชนะมากกว่าค่ะที่รัก เป็นคนชอบเอาชนะไม่ชอบแบบเหมือนบางทีก็เหมือนแบบ เป็นคนเหมือนไม่มีหัวใจเลยอ่ะ ดูดิ เป็นคนแบบว่า ไม่ได้แคร์อะไม่ได้สนอ่ะทั้งที่ในใจอ่ะเสียดาย เหมือนตอนนี้เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องรักหรือไม่รักเขาคิดแต่เรื่องของตัวเองเพื่อจะเอาชนะหรือว่าทำตัวให้ดีกว่า เนี่ยค่ะ เหมือนพยายามแบบโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็หันหลังให้กับเรื่องราวของคุณกับเขา เหมือนเขาอ่ะไม่อยากด้อยไปกว่าคุณแล้วเขาต้องการที่จะมีดีไปกว่าคุณ เหมือนเขาพยายามที่จะอยากได้รถได้บ้านหรืออยากได้บ้านใหม่อยากได้รถใหม่หรืออยากทำตัวให้แบบเหนือกว่าคุณน่ะ แต่เขาก็คิดถึงคุณแหละแต่ก็ทำเป็นว่าฉันไม่ได้สนใจฉันไม่ได้แคร์ ฉันสามารถหาใหม่ได้ฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นิ่งเงียบ พยายามทำตัวแบบว่า ดีกว่าเลิศกว่า อ่ะขอความแนะนำให้กับคุณคุณเป็นอย่างไร โอ้จริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปเอาชนะเลยนะทั้งสิ้นจริงๆเนี่ยคุณ win อยู่แล้วคุณมีอะไรดีกว่าเขาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะถึงแม้ว่าคุณดูภายนอกหรือเหมือนว่าเขาจะมีดีกว่าแต่จริงๆไม่ใช่เลยคุณมีดีกว่าเขาจริงๆเนี่ยคุณกำลังมีอนาคตที่ไกล โอเคคุณไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะคุณแบบว่าด้วยความดีของคุณอ่ะคุณชนะทุกอย่างอ่ะ อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะใครเลือกไพ่กองนี้คุณเลิศมากตอนนี้คุณกำลังมีอนาคตที่ดีมีความหวังใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังจะมีรักเข้ามาและมีการงานและมีชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะ เขาพยายามจะแข่งกับคุณแต่เขาแข่งคุณไม่ได้นะ และคุณก็มีดีกว่าเขาเยอะ เนี่ย เหมือนโอกาสโชคลาภวาสนากำลังเข้าหาคุณณเวลาขณะนี้ จ้ะ แม่หมอขอ ลาไปก่อนชอบกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักขอให้คุณโชคดี เขาแอบอิจฉาคุณนะจ๊ะคนคนนี้และเขาก็เสียใจและเขาก็เสียดายแต่ทำเป็นไม่แคร์เราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเอาชนะเขาให้เขาคิดอยู่ฝ่ายเดียวยังไงเราก็ win ยังไงเราก็เลิศลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย